เชฟจังบอกว่าไม่ค่อยดีค่ะ วันนี้รู้สึก touchpad มันแปลกๆเลยหยดน้ำ ไปจะเช็ด แต่เหมือนเยอะเกิน แล้วมันซึม ตอนนี้ touchpad คลิกไม่ติดแต่เลื่อนได้ น่าจะ <laughs> วงจรข้างในน่าจะ โดนไปแล้วนะครับผม จึงมาบลูทูธไม่ใช้อยู่ค่ะสู้ๆนะครับผม แต่ปกติผมใช้โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ใช่ Mac นะ ผมก็จะ ใช้เมาส์ตลอดนะครับผม เพราะว่า touchpad ไม่ไหวจริงๆแต่บางแบรนด์ก็ทำ touchpad โอเคนะ แต่เท่าที่ผมเคยซื้อเคยใช้มาไม่โอเคสักอัน <laughs> ไม่น่าเลยอะนอย นั่นแหละครับทำอะไรก็ต้องแบบว่าระมัดระวังนะผม ถ้าทำไม่เป็นก็ต้องแบบ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม ต้องค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับผม ส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กับน้ำ ก็ไม่ถูกกันมากๆนะฮะ เพราะงั้นจะทำอะไรต้องแบบค่อยๆนะครับผม เรื่องการเช็ดการล้างนี่อย่าเอาแบบน้ำมาเท โดยตรงห้ามเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาดนะครับผม เวลาใช้ก็อย่าไปใช้เวลาแบบอยู่ใต้แอร์แล้วแบบแอร์ถ้าแอร์คุณแบบว่ามีโอกาสที่น้ำจะ หยดลงมาอะไรอย่างนี้ห้ามเลยนะครับผม แล้วก็ ห้ามเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปใช้ในห้องน้ำห้ามเด็ดขาดนะครับผม เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ถ้าไม่ได้กันน้ำก็ห้ามนะครับผม